แจ้งอัปเดตข่าวเสนอเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาททุกช่วงวัย ปรับเงินบัตรคนจนจาก สามร้อย บาทเป็น เจ็ดร้อย บาท สรุปแล้วเป็นอย่างไรดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อัปเดตให้สำหรับใครที่ยังรอนะคะ ข่าวสารบัตรคนจนนะคะ แล้วก็เงินกลุ่มเปราะบางค่ะ ในคลิปนี้เป็นเงินผู้สูงอายุนะคะ ว่าจะปรับเป็น หนึ่งพัน บาททุกช่วงวัยได้หรือไม่ ล่าสุดทางพม.ก็มีคำตอบให้แล้วนะคะ ก่อนรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้รับข่าวสารข้อมูลสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐเป็นประจำทุกวัน และถ้าฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยสำหรับข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ เมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นะคะ หรือว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่าพอใจการอภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของงบประมาณพม.นะคะ แล้วก็ขอบคุณฝ่ายค้านที่ได้ตั้งข้อสังเกตในหลายประเด็นค่ะ รวมไปถึงขอบคุณสมาชิกผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลที่มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ให้กับความเป็นอยู่ของประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุและก็เด็กนะคะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะ ประเทศไทยนะคะ เป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดเท่ากับประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นต้องทำความเข้าใจว่าการดูแลผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องทำนะคะ แต่ว่าศักยภาพในการดูแลนะคะ เมื่อเทียบกับจำนวนเด็กที่เกิดใหม่ทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มี สี่แสน กว่าคนเท่านั้นนะคะ นั่นหมายความว่าจากนี้ไปนะคะจำนวน Gen Y หรือ Gen Z หรือในอนาคตนะคะ จะต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะมีสวัสดิการให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่นับวันจะมีมากเพิ่มขึ้นนะคะ ในกรณีที่ฝ่ายค้านได้อภิปรายนะคะ อยากให้ปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่ากันทุกช่วงวัยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นะคะ นายวราวุฒิศิลปอาชาได้กล่าวว่าการขอนะคะไม่ใช่เรื่องยาก แต่แต่ต้องเข้าใจก่อนนะคะ ว่าการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปัจจุบันที่จ่ายแบบขั้นบันไดนั้นนะคะ ใช้งบประมาณนะคะปีละ หนึ่งแสนล้านบาทค่ะ ถ้าจะปรับเป็น หนึ่งพัน บาททั่วหน้านะคะ จะต้องใช้เงินเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ ถึง หกหมื่น ล้านบาทเลย หากสำนักงบประมาณและรัฐบาลมีเงินมากพอ ก็เชื่อว่าอยากจะให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ประเทศไทยมีคนที่เสียภาษีจริงๆนะคะ แค่ สี่ ล้านกว่าคน และมีเงินภาษีนะคะ กับบริษัทห้างร้านและสรรพสามิต ซึ่งไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรคนไทยนะคะ เงินขาเข้ามีน้อย แต่เงินขาออกเนี่ยทุกคนอยากให้จ่ายทั่วหน้า สิ่งสำคัญต้องเน้นกลุ่มเปราะบาง และคนที่เดือดร้อนมากๆที่สุดก่อน จำเป็นที่สุดก่อน แล้วค่อยดูแลตามลำดับความสำคัญนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ อยากให้ สังคมได้รับเงินกันแบบทั่วหน้าจริงๆนะคะ แต่ก็เห็นใจกระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณที่มีรายได้น้อยนะคะ และก็จำกัดค่ะทางพมเองก็ไม่อยากให้งบประมาณกลายเป็นงบขาดดุลทุกๆปีนะคะ ถ้าต้องให้ทั่วหน้าจริงๆ ก็จะเป็นการเพิ่มภาระให้กับสำนักงบประมาณค่ะ แต่ถ้างบเพียงพอนะคะ คิดว่าไม่ใช่แค่ หนึ่งพัน หรือ สามพัน หรือว่าจะกี่พันบาทก็แล้วแต่นะคะ ทางพมก็อยากให้ค่ะ แต่วันนี้รายจ่ายนะคะและรายรับยังไม่ balance กันนะคะ ก็สรุปได้ว่าถ้ามีงบประมาณเพียงพอนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ แต่ในตอนนี้นะคะ รายรับและรายจ่ายของทางภาครัฐนั้นไม่สมดุลกันนะคะ ก็ยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ค่ะ ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ติดตามกันค่ะ งบประมาณจะเพียงพอและสมดุลกันเมื่อไหร่นะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลย เกตอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวัน มีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ